ตั้งแต่ช่วงท้ายปี สองพันยี่สิบ ยันต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด Bitcoin กลับมาเป็นที่พูดถึงกันอีกครั้ง และที่กลับมาเนี่ยก็เพราะว่าราคาของ Bitcoin พุ่งขึ้นสูงทะลุล้านบาทไปแล้วครับ ซึ่งมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ลองมาดูมาฟังคลิปนี้กันครับ คือในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์สำคัญสำคัญในวงการคริปโตขึ้น นั่นก็คือ Bitcoin ราคาทะลุล้านไปแล้ว แต่หน่วยเป็นบาทนะครับถ้าคิดเป็นเงินดอลลาร์เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น เหรียญ ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ทำให้ตลาดคริปโตเนี่ยกลับมาคึกคักกันเลยล่ะครับ และก่อนที่จะไปต่อกับเรื่องราคาของ Bitcoin นะฮะ ตรงนี้เนี่ยถ้าใครไม่รู้จัก Bitcoin เนี่ยผมขออธิบายง่ายๆนิดนึงแล้วกันครับว่า Bitcoin เนี่ยเป็นเงินสกุลหนึ่งที่เกิดขึ้นมาบนโลกดิจิทัลที่ถูกเรียกว่าบล็อกเชนครับ ซึ่งต่างจากสกุลเงินทั่วๆไปที่เราใช้กันเนี่ยก็ตรงที่สกุลเงินปกติเนี่ยจะถูกออกโดยรัฐบาลครับ โดยจะแตกต่างกันไปตามแต่ละประเทศ แต่บล็อกเชนเนี่ยระบบจะถูกดูแลโดยมหาชน ไม่มีใครคนใดคนหนึ่งเป็นตัวกลาง ซึ่งมีความโปร่งใสกว่า และสกุลเงินที่เกิดขึ้นบนระบบนี้ครับจะถูกเรียกว่าสกุลเงินดิจิทัลหรือ cryptocurrency นั่นเองซึ่งในหลายๆประเทศอย่างญี่ปุ่นนะครับ เงินบิทคอยน์เนี่ยสามารถนำมาใช้จ่ายได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้ว แต่ก็แน่นอนครับว่าในประเทศไทยของเราเนี่ยบิทคอยน์ยังไม่ถูกธนาคารแห่งประเทศไทย หรือที่เราเรียกกันว่าธนาคารกลางเนี่ยรับรองว่าเป็นเงินที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับอ่ะถึงแม้ว่าเงินบิทคอยน์จะยังไม่สามารถใช้จ่ายได้ในบ้านเรา แต่คนไทยเองก็สนใจที่จะมาเล่นบิทคอยน์กันไม่น้อยเลยครับ ยิ่งราคาดีดตัวขึ้นไปสูงขนาดนั้น ตลาดคริปโตในไทยก็เรียกได้ว่าคึกคักเลยล่ะ ลองมาดูกันต่อดีกว่าว่าในปีที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นกับบิทคอยน์บ้าง แล้วทำไมราคาถึงดีดตัวไปได้สูงขนาดนั้น ถึงแม้ว่าช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยราคาบิทคอยน์จะขึ้นมาแตะที่ หนึ่งจุดสอง ล้านบาทนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าย้อนกลับไปช่วงเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบ ใช่ครับ ช่วงที่ไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า ระบาดเนี่ยแหละ Bitcoin เนี่ยก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน โดยในตอนนั้นเนี่ยราคาของ Bitcoin อ่ะร่วงดิ่งลงไปแตะที่ประมาณแสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะ หลังจากนั้นนะครับราคาของ Bitcoin เนี่ยก็ค่อยๆฟื้นตัวอย่างช้าๆ จนในช่วงเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบ ราคาก็พุ่งขึ้นมาที่ สามแสนห้าหมื่น บาท และพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องจนในวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา ก็ถือว่าราคาของ Bitcoin เนี่ยทะลุประวัติศาสตร์เดิมได้สำเร็จที่ ห้าแสนเก้าหมื่น บาท ซึ่งเป็นช่วงที่คนเริ่มไหลกลับเข้ามาในวงการคริปโต แล้วก็เป็นช่วงที่เหรียญ Alternative Coin ตัวอื่นๆเนี่ยมีการฟื้นตัวอย่างรุนแรงอีกด้วยเช่นกันครับแน่นอนว่าการพุ่งขึ้นอ่ะยังไม่หยุดเท่านั้นนะครับ ก่อนจบปีเนี่ยราคาของ Bitcoin อ่ะพุ่งขึ้นเกือบไปแตะหลักล้านนะ และในวันที่ ห้า มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาของ Bitcoin เนี่ยก็ทะลุ หนึ่ง ล้านบาทได้สำเร็จ และสูงขึ้นไปแตะที่ หนึ่งจุดสอง ล้านบาทในวันที่ สิบสอง มกราคม ก่อนที่จะร่วงลงมาอยู่ที่ช่วงราคา เก้าแสน บาทจนจบเดือนมกราคมครับ ทีเนี้ยมันมีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ Bitcoin มีราคาสูงขึ้นไปขนาดนั้นครับ อย่างแรกเลยฮะ คือนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เนี่ยได้คาดการณ์ไว้ว่าราคาของ Bitcoin เนี่ยจะสูงขึ้นเรื่อยๆ และอาจจะพุ่งขึ้นไปถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์ หรือ สาม ล้านบาทเลยทีเดียว โดยเป็นผลมาจากนโยบายการพิมพ์เงิน Fiat Currency ที่สวนทางกับ Cryptocurrency ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าสงสัยว่า Fiat Currency คืออะไร ลองหาอ่านในบทความใต้คลิปดูได้นะครับซึ่งนอกจากนักวิเคราะห์ทั้งหลายแล้วนะครับ นักลงทุนระดับพันล้านสัญชาติอเมริกันอย่างคุณเรดาริโอเนี่ยยังกล่าวเอาไว้ว่า Bitcoin อ่ะอาจจะถูกจัดเป็นสินทรัพย์ประเภทเดียวกับทองคำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุน เพราะจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกับทองคำด้วยเหตุผลเดียวกับที่นักวิเคราะห์บอกไว้ก่อนหน้านี้ครับ ก็คือ Fiat Currency นั่นแหละ นอกจากนี้นะครับในตลาดหุ้น Wall Street เนี่ยยังได้พูดถึงสกุลเงินดิจิทัลกันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นข่าวที่ทาง Facebook จะเปิดตัวสกุลเงินดิจิทัลในชื่อว่า Diem หรือชื่อเก่าว่า Libra นั่นแหละครับ รวมไปถึงสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่อย่าง Wells Fargo ที่วางแผนว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้จะนำเรื่องสกุลเงินดิจิทัลมาพูดในที่ประชุมให้มากขึ้น โดยนายจอห์นลาฟอชผู้บริหารของ Wells Fargo กล่าวไว้ว่าผ่านมาถึง สิบสอง ปีแล้วครับ ที่ตลาดคริปโตเนี่ยเริ่มจากศูนย์และเติบโตขึ้นมาจนปัจจุบันมีมูลค่าตลาดอยู่ที่ ห้าจุดหก แสนล้านดอลลาร์ จึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจและควรนำเข้าที่ประชุมเพื่อมองหาทางเลือกลงทุนใหม่ๆก็สรุปง่ายๆได้ว่าสาเหตุที่บิตคอยน์ราคาพุ่งขึ้นสูงเนี่ยก็เป็นเพราะตลาดต่างให้ความสนใจ ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนต่างๆ ที่หันมาลงทุนกับบิตคอยน์เป็นทางเลือกแทนทองคำรวมทั้งสถาบันองค์กรต่างๆ เช่นนายจอห์นลาฟอร์สเป็นต้น ที่เริ่มจับตามองตลาดคริปโตก็เป็นได้ครับ หรืออาจจะเป็นแค่เหตุผลง่ายๆ แค่ว่าวันที่ สาม มกราคมที่ผ่านมานี้ เป็นวันเกิดของบิตคอยน์ก็เป็นไปได้เช่นกันครับและมูลค่าของบิตคอยน์ตอนนี้ถือว่าเป็นสินทรัพย์ได้ไหมไม่ใช่แค่ราคาของ Bitcoin ที่น่าสนใจนะครับ แต่มูลค่าตลาดของ Bitcoin ตามที่นายจอห์นลาฟอร์สกล่าวก็น่าสนใจไม่แพ้กัน โดยไม่ใช่แค่ ห้าจุดหก แสนล้านจากที่เคยกล่าวนะครับ แต่เป็น ห้าจุดเก้า แสนล้านดอลลาร์แล้วสำหรับมูลค่าตลาดของ Bitcoin เมื่อเช็คตามอันดับสินทรัพย์ของแบรนด์ต่างๆทั่วโลก Bitcoin เนี่ยก็ขึ้นมาอยู่ที่อันดับ สิบเอ็ด ในตอนนี้นะฮะ ซึ่งแซงสถาบันการเงินอย่างวีซ่าขึ้นมา ก็ไม่แน่นะครับ หาก Bitcoin จะมีการเติบโตอย่างที่นักวิเคราะห์เขาว่ากันจริงๆเนี่ยเราอาจจะได้เห็น Bitcoin เนี่ยไปอยู่ท็อป ห้า ของตารางนี้ก็เป็นได้ครับ แล้วคนไทยถ้าอยากจะเริ่มลงทุนกับ Bitcoin ต้องทำยังไงบ้างครับ คือถ้าจะให้ลงลึกเลยเนี่ยคลิปก็คงไม่จบง่ายๆแน่ เอาเป็นว่าเราขอแนะนำทางเลือกในการลงเล่นในตลาด Bitcoin เบื้องต้นกันพอให้รู้จักหอมปากหอมคอกันดีกว่า โดยการลงทุน Bitcoin นะครับจะแบ่งเป็น สอง ทางเลือกหลักๆ ซึ่งได้แก่การขุด Bitcoin และการเทรด Bitcoin สำหรับการขุด Bitcoin นะครับคำนี้เราคงได้ยินกันมาแต่ไหนแต่ไรแล้วเมื่อพูดถึง Bitcoin ซึ่งมันก็คือการขุดจริงๆนี่แหละ และถ้าจะให้อธิบายเรื่องการขุดมันก็เป็นแบบนี้ครับ สิ่งที่เรียกว่า Bitcoin เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาในจำนวนจำกัด โดยมีทั้งหมดเพียง ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญ และไม่ได้เกิดขึ้นมาพร้อมๆกันแต่แรก แต่จะค่อยๆโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆ ผ่านการขุดครับ ซึ่งในช่วงที่ทำคลิปนี้นะครับ Bitcoin เนี่ยเหลือให้ขุดเพียง สองจุดสี่ ล้านเหรียญเท่านั้น ส่วนวิธีการขุด Bitcoin นะครับ มีวิธีการโดยการนำคอมพิวเตอร์เข้าไปช่วยระบบ Bitcoin ซึ่งต้องแข่งประมวลผลทำรายการให้ได้เร็วที่สุด ผู้ชนะเนี่ยก็จะได้รับ Bitcoin เป็นค่าตอบแทน โดยความเร็วในการประมวลผลเนี่ยแหละเป็นหนึ่งปัจจัยในการลงทุนทางนี้แรกเริ่มนะครับ การขุด Bitcoin เนี่ยใช้การประมวลผลผ่าน ซี พี ยู แต่เมื่อมีการแข่งขันสูงขึ้น จึงต้องหาวิธีให้คอมพิวเตอร์สามารถประมวลผลได้เร็วขึ้น นักขุดจึงขยับมาใช้ จี พี ยู หรือการ์ดจอแทนครับ ทำให้การ์ดจอเนี่ยขาดตลาดกันไปในช่วงปี สองห้าหกศูนย์ ถึง หกหนึ่ง เลยทีเดียว และปัจจุบันครับก็ได้มีการพัฒนาอุปกรณ์ที่ชื่อว่า เอ ซิก ขึ้นมาสำหรับขุด Bitcoin ซึ่งมีประสิทธิภาพมากกว่า จี พี ยู อยู่หลายเท่าเลยทีเดียว และแน่นอนว่าเจ้าเครื่อง เอ ซิก เนี่ยก็มีราคาสูงมากและสูงขึ้นตามราคาของ Bitcoin ที่มีจำหน่ายตั้งแต่หลักหมื่นยันหลักแสนเลยครับ และเมื่อซื้อเครื่องมาเนี่ยสิ่งที่ต้องทำก็คือการตั้งค่าเสียบปลั๊กและปล่อยให้เครื่องทำงานจนคืนทุนนั่นเอง ซึ่งนอกจากค่าเครื่องแล้วก็ยังมีค่าไฟในแต่ละเดือนที่ต้องจ่าย และอาจจะต้องมีค่าพัดลมค่าแอร์ที่ต้องมาช่วยระบายความร้อนเครื่องอีกด้วย ไม่งั้นก็อาจจะเสียค่าบำรุงรักษาเพิ่มมาอีกต่อหนึ่งครับ ส่วนการเทรด Bitcoin นะครับคือเมื่อมีคนลงมือขุดก็ต้องมีคนซื้อขายครับ การเทรด Bitcoin เนี่ยมันก็เหมือนกับการเทรดหุ้นนั่นแหละ ซึ่งก็ทำได้ง่ายๆ เพียงหาเว็บเทรด สมัคร ยืนยันตัวตน โอนเงินเข้าไป และซื้อ Bitcoin ก็เป็นอันเรียบร้อย ตอนนี้หลายคนอาจจะด่าผมอยู่ว่า พูดเหมือน Bitcoin ที่ราคาสูงเกือบล้านเนี่ยจะซื้อได้ง่ายๆอย่างนั้นแหละ ก็ต้องชี้แจงตรงนี้นะครับว่า Bitcoin หนึ่งเหรียญเนี่ยมันจะถูกแบ่งย่อยออกได้เป็นร้อยล้านหน่วยเลย ให้ได้แบ่งเทรดกันแทน ซึ่งก็จะมีราคาที่เข้าถึงง่ายมากขึ้นครับ ทีนี้การเทรดเนี่ยก็แล้วแต่คนเลยครับ จะซื้อเก็บไว้ยาวๆ หรือจะซื้อขายเหมือนการเทรดหุ้นก็ได้ แต่อย่าลืมนะครับว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันยังมีปิด แต่ตลาดคริปโตนั้นเปิดตลอดเวลาและมีความเสี่ยงสูงมาก และนี่ก็เป็น สอง ทางหลักๆ ในการเข้ามาเล่นตลาด Bitcoin สำหรับใครที่มีความสนใจนะครับ แต่ผมว่าก่อนจะลงทุนอะไรเนี่ยเราก็ควรจะศึกษาข้อมูลเรื่องนั้นให้ดีเสียก่อน เพราะขึ้นชื่อว่าการลงทุนแล้วไม่มีอะไรที่ไม่มีความเสี่ยงครับติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆไว้ หรือติดตามกับเราก็ได้นะครับ ทางเรา Thaiware เนี่ยก็จะนำเสนอข้อมูลข่าวสารมาให้เพื่อนๆได้เสพกันอย่างทั่วถึงแน่นอนครับ สุดท้ายนี้ก็อาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องการเงินสักนิดนะครับ ถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติม หรือใครถือไว้อยู่แล้ว มีประสบการณ์อะไร มีอะไรอยากจะเสริม มาคอมเมนต์คุยกัน มาแชร์เพิ่มเติมกันได้นะครับ